ทุกคน ศิลาจารึก Ep สองเหลืออีกสิบแปดต้นทุกคนตามมาเลยทุกคนนี่ทุกคนโอ้โห ชื่อเวฟเออแจมถึงแล้วนะเออบักบักอะจออะไรเนี่ยโอ้ยบอกเบอร์โทรด้วยทุกคนอาจอมสามครับโอ้ใครอยากได้เบอร์ทุกคนโอ้เบอร์ก็มีตามมา กูรักมึงมาดิ <laughs> มีโอ้โหมันทำไมเยอะอย่างนี้เยอะอย่างนี้ โอ้โห เยอะมากทุกคนโอ้เสานี้คือดูดูรอบๆเลยเสานี้คือเยอะจริงๆศิลาจารึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคือเสาต้นนี้นะทุกคนเขาทำมาเพื่อจารึกนะเสาเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อวัตถุอะไรประสงค์อะไรครับแล้วตามมาทุกคนนะโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้นี่มา โอ้โหอะไรเนี่ยเอากันตอนเมามีความสุขจัง <laughs> เลยมันวะ โอ้สิเซ่แบบนี้กับมี่ทุกคนโอ้มันมีหมดเลยมีแหงหลายเด้อ โอ้ศิลาจารึกทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้น่ะอะไรนี่ บิ๊กแอดรักความอะไรนี่รักความดีบ้านนา อะไรนี่จูรักอายโอ้โห อะไรนี่ องคชาตเลียว อะไรวะองคชาตแซมคนไม่ธรรมดาโอ้โห อันนี้เซ็นเซอร์ครับตอนนี้ <laughs> พูดตรงนี้ยิ่งมีเยอะแยะไปหมดเลยดู โอ้โหนาว่าพึ่งรักแนบ ในที่สุดกูก็ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย มาถึงเมื่อกี้โอ้ยกูสุมานครับโคตรเหนื่อย กูก็มาไม่เห็นเหนื่อย แม่งโคตรอ่อนแอเลย <laughs> เขียนตอบกันด้วยทุกคนคนหนึ่งบอกมาถึงแล้วโคตรเหนื่อยไอ้นี้กูมาไม่เห็นเหนื่อยแม่งโคตรอ่อนแอเลยตอบคนนี้อีกทุกคนโอ้ศิลาจารึกต้นนี้คือมันมันสู้กันได้ด้วยทุกคน โอ้โหวันนี้แลบลิ้นด้วยทุกคนโอ้โหอะไรนี่รู้นะว่าคิดอะไรโอ้แน่แลบลิ้นใส่อีกนะน่ารักอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าคนว่าโอ้โหทุกคนกว่าจะถึงจุดนี้เหนื่อยจุงเบยพนเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเดี๋ยวก็โดนอีกนะมาถึงแล้วนินพนว่า โอ้โหเฉลยชาติเฉลยหน้าคนพนว่าโอ้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะทุกคน นี่คือมันเอ่อพวกมึงสู้พวกกูเปล่าอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยเกือบ <laughs> เกือบจะงมนะทุกคนไม่มีคานนะ นี่คือศิลาจารึกที่อยู่ณ กลางบึงนะกลางบึงเนี่ยส่งส่องบึงเลยนะกลางบึงนะครับนะหนองหานวังพญานาคนะครับนะนี่คือวังพญานาคของวังของท้าว